เองกลับทำได้แค่เสมออีกนะครับทัศนวิเคราะห์ฟุตบอลคู่นี้เจ้านายจัดจดมาที่ผู้มาเยือนกลาสโกเซลติกยังคงดีกว่าหนึ่งช่วงตัวครับถ้าวัดตามเกรดบอล
สรุปผลบอลวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า เมื่อคืนนี้ที่ผ่านมาใครเป็นยังไงกันบ้างนะครับสรุปผลวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่หนึ่งนะครับแอตเลติกบิลเบานะครับพบกับไลโยบาเยกาโนทางเราจัดให้ไปกับแอตเลติกบิลเบานะครับจบออกมาที่ชัยชนะของบิลเบาชนะไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับคู่นี้มาตามนัดนะครับยินดีด้วยฮะสรุปผลวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่สองครับอินเตอร์มิลานพบกับโตริโน่ครับทางเราจัดงานใหญ่ไปกับเจ้าบ้านอินเตอร์มิลานจบมาที่ชัยชนะของอินเตอร์มิลานทำถึงชนะไปได้ห้าประตูต่อศูนย์นะครับออกมาแบบนี้ก็ตรงเป้าเข้าวินกันไปตามระเบียบนะครับยินดีด้วยฮะสรุปผลในคู่ที่สามครับนิวคาสเซิลพบกับหงแดงลิเวอร์พูลนะครับทางเราจัดให้ไปกับแชมป์เก่าอย่างลิเวอร์พูลนะครับจบออกมาแบบสนุกคู่ขี้สูสีนะครับลิเวอร์พูลเกือบหลับแต่กลับมาได้ครับสองประตูต่อสามชนะไปได้แบบนี้ก็ประทับใจสายลุ้นอย่างเราเรากันไปนะครับคู่นี้ตรงเป้าเข้าวินยินดีด้วยครับสรุปผลวิเคราะห์ฟุตบอลปิดท้ายในคู่ที่สี่ครับเซบีย่าพบกับเคตาเฟ่นะครับทางเราจัดให้ไปกับเจ้าถิ่นเซบีย่านะครับจบออกมาที่เซบีย่าแพ้คาบ้านไปหนึ่งประตูต่อสองครับออกแบบนี้ก็แย่สิครับคู่นี้พลาดไปขออภัยด้วยครับใครมาใครไม่มายังไงก็คอมเมนต์มาเมาส์มาเม้นต์มาคุยกันได้นะครับยินดีรับฟังเสมอฮะวันนี้ยังลุยกันได้อีกสู้ๆครับสวัสดีประชาชนคนชอบลุ้นชอบเชียร์ฟุตบอลเช้ายันดึกไม่หลับไม่นอนที่เคารพรักทุกท่านนะครับมาพบกับเราเบียร์ไกเซอร์นำวิเคราะห์บอลเด็ดน่าติดตามมานำเสนอให้กับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับก่อนรับชมรับฟังสิ่งที่น่าสนใจจากทางเราฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์สั่นกระดิ่งปิ๊งปิ๊งติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิเคราะห์ฟุตบอลเด็ดๆอัปเดตในทุกๆวันก่อนใครๆนะครับและหากสมาชิกท่านใดนะครับมองหาช่องทางการลุ้นการเชียร์การชมฟุตบอลแบบที่เดียวมีครบจบทุกลีกนะครับปลอดภัยและใจดีมีบอลเด็ดมาแจกแตกกระจายในกลุ่มทุกวันกับพี่ๆชมรมคนชอบคุยฟุตบอลหน้าปากซอยคอยให้คำปรึกษาทุกท่านตลอดทุกเส้นทางนะครับสนใจร่วมทางไปกับเราแค่เพียงแอดไลน์มาที่ แอท บี อี อาร์ เค เอส นะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ แอท บี อี อาร์ เค เอส ครับหรือหมุดในคอมเมนต์ที่เราปักไว้ให้ก็ได้นะครับและพบกันในกลุ่มนะฮะวิเคราะห์บอลเด็ดคัดเน้นจัดไปประจำวันอังคารที่ ยี่สิบหก สิงหาคมมีดังนี้นะครับวิเคราะห์บอลคู่ที่หนึ่งนะครับไครัตอามาตี้พบกับกลาสโกเซลติกนะครับ ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีวิเคราะห์บอลเด็ดในคู่ที่สองฮะปาฟอส เอฟ ซี พบกับเซเวนาชเวดาตีสองวิเคราะห์บอลเด็ดในคู่ที่สามครับสตวมกลาสพบกับโบโดกริมตีสองครับวิเคราะห์บอลเด็ดในคู่ที่สี่ครับวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์พบกับเวสต์แฮมตีหนึ่งสามสิบนาทีครับวันอังคารก็มีให้ลุ้นกันบ้างนะครับพอประมาณฮะ
ก็พร้อมแล้วไปลุยด้วยกันเลยครับ วิเคราะห์บอลคู่แรกครับเป็นรายการแชมเปี้ยนลีกแล้วคัดเลือกเพลย์ออฟนะครับไครัตอามาตี้ตัวแทนจากคาซัคสถานครับพบกับกลาสโกเซลติกครับตัวแทนจากสกอตแลนด์นะฮะ โดยเกมแรกนะครับที่บ้านเซลติกก็เสมอกันมาแบบชนิดที่ว่าหลับกันไปข้างหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะฮะถ้าจะผิดหวังก็คงจะต้องผิดหวังกับฟอร์มของกลาสโกเซลติกซะมากกว่านะครับเหนือกว่าทุกอย่างนะครับแถมเล่นในถิ่นตัวเองกลับทำได้แค่เสมออีกนะครับทัศนวิเคราะห์ฟุตบอลคู่นี้เจ้านายจัดจดมาที่ผู้มาเยือนกลาสโกเซลติกยังคงดีกว่าหนึ่งช่วงตัวครับถ้าวัดตามเกรดบอลออกมาแบบนี้ก็ค่อนข้างจะเหมาะสมนะครับ และแมตช์นี้ครับยังไงก็ต้องมีผู้ชนะ หรือผู้แพ้กลับออกไปครับ เพื่อที่จะหาทีมเข้ารอบต่อไปนะครับไครัตอามาตี้ครับได้พักมาเต็มกราฟเลยนะครับส่วนกลาสโกเซลติกครับคืนฟอร์มแกร่งชนะลิฟวิงสตันในลีกมาสามประตูต่อศูนย์เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ โดยสถานการณ์บีบบังคับกันมาแบบนี้ครับ ก็ขอกั้นใจให้โอกาสกลาสโกเซลติกอีกสักครั้งครับหนึ่งลูกในเวลามีแน่ๆครับแล้วค่อยลุ้นประตูต่อไปกันนะฮะคู่นี้จัดไปกับกลาสโกเซลติกครับ วิเคราะห์บอลกันในคู่ที่สองนะครับแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกเพลย์ออฟในคู่ระหว่างปาฟอสตัวแทนจากไซปรัส พบกับเซอร์เวนาชเวดาจากเซอร์เบียครับโดยเกมแรกครับในถิ่นชเวดานะครับ ปาฟอสทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะฮะชนะไปก่อนหนึ่งประตูต่อสองนะครับเล่นกันสนุกเลยครับคู่นี้ชเวดาเองก็มีโอกาสมากมายครับแต่สุดท้ายนะฮะเซเวนาชเวดาไม่เฉียบคมมากพอครับเกมนี้เลยเสียเปรียบ อยู่พอสมควรเลยนะครับกับผลการแข่งขันจากเกมแรกฮะ ทัศนวิเคราะห์ฟุตบอลคู่นี้นะครับลูกพี่ชี้ว่าเซเวนาชเวดาดีกว่านิดหน่อยนะครับครึ่งท่อน ศูนย์จุดห้า ครับ ออกมาได้ยุติธรรมสุดๆนะครับออกมาแบบนี้ฮะเพราะชเวดาเองก็คงต้องพยายามอย่างมากมายนะครับในเกมนี้เพื่อที่จะเอาประตูคืนไม่ใช่แค่หนึ่งครับแต่ต้องทำถึงสองครับถ้าไม่อยากจะยืดเยื้อนะฮะ แต่คงไม่ง่ายนะครับเพราะว่าปาฟอสเองก็ไม่ธรรมดานะครับ รอบที่ผ่านๆมาก็แสดงให้เห็นแล้วว่าชนะมาได้ด้วยฝีมือล้วนๆครับคู่แข่งเก่งๆทั้งนั้นนะครับยังผ่านมาได้คู่นี้ทางเราจึงขอจัดไปกับความยอดเยี่ยมของปาฟอสเกมนี้จะไม่แพ้เซเวนาชเวดานะครับขึ้นรถเข้าสวนปาเอกับ ปาฟอสครับ วิเคราะห์บอลในคู่ที่สามครับ แชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกเพลย์ออฟระหว่างสตวร์มกราซตัวแทนจากออสเตรียนะครับ พบกับยอดทีมจากนอร์เวย์อย่างโบโดกริมครับโดยเกมแรกโบโดกริมกำความได้เปรียบมาเพียบเลยนะครับห้าประตูต่อศูนย์ทัศนวิเคราะห์ฟุตบอลคู่นี้ เจ้าภาพจัดงานให้แบบมินิมอลนะครับในช่อง เสมอออกมาแบบนี้ครับจะว่ายากก็ยากนะครับจะว่าง่ายก็ไม่ถูกต้องนักฮะเพราะว่าสกอร์ที่ห่างกันมากมายแบบนี้ครับก็ไม่รู้ว่าสตวร์มกราซจะถอดใจไปหรือเปล่านะครับแล้วโบโดกิมเองจะจริงจังแค่ไหนนะฮะเพราะทั้งคู่เองก็มีเกมลีกในเกมถัดไปด้วยกันทั้งคู่ครับสู้รักษาเนื้อรักษาตัวไปลุยเกมถัดไปน่าจะดีกับทั้งสองฝ่ายนะครับเอาเป็นว่าคู่นี้ขออยู่ไปกับเกรดบอลที่เหนือกว่าอย่างโบโดกิมว่าต่อให้ชิวๆก็ไม่น่าจะถึงแพ้ครับ วิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่สี่นะครับ เป็นรายการลีกครับประเทศอังกฤษนะครับคู่ระหว่างวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์นะครับพบกับเวสต์แฮมนะครับเป็นสองทีมจากพรีเมียร์ลีกทั้งคู่ครับ Head to head เจอกันห้าเกมรวมทุกรายการล่าสุดวูฟแฮมตันชนะได้สองครั้งครับเวสต์แฮมชนะได้สามหนไล่ผลเสมอกันนะครับสำหรับคู่นี้ทัศนวิเคราะห์ฟุตบอลคู่นี้เจ้าคุณท่านกั้นโจทย์มาให้ เจ้าหมาป่าวูฟแฮมตันได้เปรียบเล็กน้อยนะครับในช่องประปาสองตัวนะครับก็ต้องบอกเลยว่า อาการแย่ด้วยกันทั้งคู่นะครับแพ้ในเกมลีกมาสองเกมเหมือนกันทั้งคู่ฮะกุนซือเก้าอี้ร้อนด้วยกันทั้งสองทีมนะครับงานนี้คงต้องมีเรียกความมั่นใจกันบ้างนะครับถึงจะเป็นบอลถ้วยก็เถอะนะฮะ แต่ดูจากรายชื่อนักเตะแล้วนะครับขุนคอนเวสต์แฮมก็ดูดีกว่าวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์พอสมควรนะครับหากทั้งสองทีมต้องส่งชุดผสมมาเจอกันก็เชื่อว่าขุนคอนเวสต์แฮมจะได้เปรียบอยู่พอสมควรครับคู่นี้จึงขอขึ้นรถ ไปสวนรองกับทางด้านขุนคอนเวสต์แฮมไม่น่าแพ้ครับคู่นี้ ทบทวนวิเคราะห์บอลเด็ดคัดเน้นจัดไปทิศทางใดกันบ้างนะครับคู่ที่หนึ่งกั้นใจให้โอกาส ไปกับกลาสโกเซลติกอีกสักครั้งนะครับหนึ่งช่วงตัวไม่กลัวอยู่แล้วครับคู่ที่สองครับขึ้นรถเข้าสวนรองไปกับทางด้านปาฟอสยอดเยี่ยมพอที่จะต้านไหวนะฮะคู่นี้ปาฟอสไม่แพ้ครับ คู่ที่สามครับคู่นี้งานชิวๆขออยู่ไปกับโบโดกริมสบายๆหายห่วงครับ คู่ที่สี่ครับจัดไปกับชาวสวนรองไปกับขุนคอนเวสต์แฮมครับขุนคอนเวสต์แฮม ไม่แพ้ครับ จบไปกับวิเคราะห์บอลเด็ดคัดเน้นจัดมาให้ในวันนี้นะครับเพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจว่าจะเชียร์คู่ไหนทีมไหนดีนะครับเห็นด้วยก็ตามกันมาได้ครับไม่เห็นด้วยก็ผ่านไปก่อนได้ไม่ว่ากันนะครับส่วนใคร อยากให้วิเคราะห์คู่ไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับรับฟังเสมอฮะสุดท้ายนี้ขอฝากช่องทางการลุ้นชมเชียร์ฟุตบอลแบบที่เดียวจบครบทุกลีกนะครับมีความบันเทิงให้อีกเพียบครับรับรองความปลอดภัยรวดเร็วสะดวกฉับไวและใจดีสุดๆนะครับมีบอลเด็ดจากพี่ๆกูรูหลายๆท่านนะครับมาแจกให้ฟรีๆทุกวันเช้ายันดึกนะครับในกลุ่มชมรมคนชอบคุยฟุตบอลณปากซอยคอย support ทุกท่านตลอดเส้นทางครับ สนใจร่วมทางไปกับเราแค่ add ไลน์มาที่ แอท บี อี อี อาร์ เค เอส นะครับมีแอดนำหน้าด้วยหรือหมุดในคอมเมนต์ที่เราปักไว้ให้ก็ได้ครับแล้วพบกันในกลุ่มนะครับ ก่อนจากกันครับขอฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์สั่นกระดิ่งปิ๊งๆเพื่อที่จะได้ไม่พลาดอัปเดตจากทางช่องเราในครั้งต่อๆไปนะครับ ก็ปลูกชีวิตไม่ง่ายได้นะครับปลูกต้นไม้ก็ต้องรอฮะทุกความสำเร็จมีเวลาของมันนะครับแค่ใจสู้และอดทนมากพอก็จะถึงเป้าหมายในสักวันนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีเป็นกำลังใจให้เสมอครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ